สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld บนโลกใบนี้ยังคงมีความลับต่างๆ มากมาย ที่เราอาจไม่เคยรู้ หรือไม่เคยได้ยินมาก่อน ทั้งภายใต้ความลึกลับเหล่านั้น ก็ยังมีสิ่งแปลกใหม่ ให้เราได้เห็นและได้ค้นพบกันอยู่อีกด้วยนะคะและในคลิปนี้นะคะแอดจะพาไปสัมผัสกับความลึกลับจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นความลึกลับของคน สัตว์ หรือแม้แต่ธรรมชาติ ซึ่งจะมีอะไรนะคะที่น่าสนใจบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องโซนกัสกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
Nice.
ป่าสุดลึกลับ ป่าโบราณขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ภายในหลุมยุบขนาดยักษ์ที่มณฑลกวางสีของประเทศจีน หลุมยุบที่มีชื่อว่าคาสที่มีความยาวนะคะมากกว่า 1,000 ฟุต และมีความลึกเกือบ 630 ฟุต นักสำรวจทำการโรยตัวลงไปในหลุมลึกกว่า 328 ฟุต ก่อนที่พวกเขาจะเดินเท้าเข้าไปเป็นระยะเวลาอีกกว่าหลายชั่วโมง เพื่อที่จะไปยังก้นของหลุมยุบแห่งนี้ ซึ่งบนพื้นนะคะของหลุมลึก พวกเขาได้พบเข้ากับป่าดึกดำบรรพ์ที่มีต้นไม้โบราณสูงถึง 130 ฟุต อยู่ที่ก้นของหลุมแห่งนี้ด้วย โดยหัวหน้าทีมนักสำรวจกล่าวว่า ต้นไม้เหล่านี้นะคะ เติบโตหนาแน่น และขึ้นมาจนถึงบ่าของเขา หลุมยุบดังกล่าวนะคะ ยังอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของทั้งพืชและสัตว์นานาชนิด ที่ยังไม่ถูกค้นพบก็เป็นได้นะคะ ทั้งนี้นักสำรวจก็ยังใช้โดรนเพื่อบันทึกรายละเอียดของหลุมยุบเอาไว้อีกด้วยนะคะ เห็นต้นไม้ลักษณะนี้ก็อดที่จะคิดไม่ได้เลยนะคะว่าราวกับโผล่มาในยุคดึกดำบรรพ์เลยนะคะ ชีวิตแซลมอน ปลาแซลมอน หลายคนนะคะได้ยินชื่อนี้ก็คงจะนึกถึงเนื้อที่แสนอร่อยและราคาแพงของมัน แต่รู้หรือไม่คะว่ากว่าจะเป็นแซลมอนที่เติบโตใหญ่ยักษ์ได้ขนาดนี้นั้น พวกมันต้องใช้สรรพกำลังทั้งหมดในการว่ายทวนกระแสน้ำเพื่อขึ้นไปวางไข่อย่างที่ที่พวกมันนะคะเคยอยู่ในไข่เมื่อตอนที่ยังเป็นเด็ก และเมื่อวางไข่สำเร็จแซลมอนก็จะตายลงอย่างช้าๆ ผิวหนังที่เคยชุ่มชื่นสดใสก็จะค่อยๆขาดหลุดลุ่ยและเน่าเปื่อยไป อวัยวะภายในนะคะก็จะปิดตัวลงทีละอย่างทีละอย่าง จนร่างกายของมันนั้นกลายเป็นสีดำอยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่าตายทั้งเป็นเหมือนซอมบี้ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นวงจรชีวิตนะคะที่น่านับถือจริงๆนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะดูน่าเศร้า แต่นักวิจัยนะคะก็พบว่าซากของแซลมอนที่เน่าเปื่อยเหล่านั้น สามารถที่จะกลายเป็นแหล่งอาหารชั้นดี ให้กับทั้งจุลินทรีย์ แมลง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง นก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกกว่า 137 ชนิด รวมถึงลูกๆของพวกมันเองอีกด้วย ถือได้ว่าเป็นการรวบรวมกำลังครั้งสุดท้ายของเหล่าพ่อแม่ผู้เสียสละที่ไม่สูญเปล่าจริงๆนะคะ มนุษย์น้ำแข็งที่ดูดีที่สุดในยุโรป เออร์ซี่หรือที่รู้จักกันในชื่อมนุษย์น้ำแข็งนั้นได้ถูกค้นพบนะคะเป็นครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช 1991 โดยนักปีนเขา2คนบนภูเขาเออร์สเทลในเทือกเขาเอลป์ในสภาพศพที่แห้งมากๆจนดูเหมือนจะเสียชีวิตมานานมากแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนและด้วยผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะคะจึงทำให้รู้ว่าชายคนนี้เสียชีวิตมากว่า 5,300 ปีแล้วและเมื่อทำการกู้คืนร่างของเขาขึ้นมาก็พบกับชิ้นส่วนของหนังและก็ขนสัตว์มากมายที่ถูกนำมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มรวมถึงอาวุธและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆแม้แต่ร่องรอยของอาหารในกระเพาะอาหารอีกด้วยซึ่งร่างของมนุษย์น้ำแข็งที่เรียกได้ว่าดูดีที่สุดในยุโรปคนนี้ได้ถูกจัดแสดงเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์โบราณคดีเซาท์ไทโรในเมืองโบซาโนของประเทศอิตาลีซึ่งถือเป็นการค้นพบนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นการเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของมนุษย์ในยุคหินใหม่และยังเป็นหน้าต่างไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและท้าทายในการอยู่รอดของมนุษย์ในยุคนั้นท่ามกลางสภาพแวดล้อมสุดโหดร้ายอีกด้วยนะคะ ซากฟอสซิลต้นไม้ที่ยาวที่สุดในโลก รู้หรือไม่คะว่าประเทศไทยเรานะคะมีการค้นพบซากของฟอสซิลต้นไม้ที่ยาวที่สุดในโลกโดยมีความยาวมากถึง 69.70 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะอยู่ที่ 1.8 เมตร ซึ่งถูกบันทึกใน Guinness World Record เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 2565 ซึ่งความยาวของต้นไม้ต้นนี้นะคะเทียบเท่ากับตึกสูง 20 ชั้นเชียวนะคะซึ่งถ้าหากใครสนใจที่จะไปเที่ยวชมแล้วก็แวะไปชมนะคะได้ที่อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยที่ตำบลตากออกของอำเภอบ้านตากในจังหวัดตากนั่นเองนะคะโดยได้มีการค้นพบต้นไม้ที่กลายเป็นหินทั้งหมด 7 ต้นด้วยกันแต่ที่สมบูรณ์จริงๆนะคะมีเพียง 2 ต้นซึ่งถือได้ว่าเป็นการทำลายสถิติโลกจากมรดกทางธรรมชาติที่ไม่ใช่จากฝีมือมนุษย์หรือสิ่งประดิษฐ์ใดๆเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะว่าแล้วก็อยากจะไปเห็นของจริงจังเลยนะคะ โมอาย หินแกะสลักบนเกาะอีสเตอร์ที่มีร่างกายถูกฝังอยู่ โมอายนะคะรูปแกะสลักหินขนาดยักษ์ที่ตั้งอยู่บนเกาะอีสเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นระหว่างปีคริสตศักราช 1250 ถึงปี 1500 โดยชาวราปานุย ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะโมอายจะมีส่วนหัวที่มีขนาดใหญ่เห็นเด่นชัด โดยนักโบราณคดีต่างก็สงสัยมานานแล้วว่าเจ้าโมอายเหล่านี้จะมีร่างกายที่ถูกฝังอยู่ไหม และพวกเขาก็ขุดพบร่างกายขนาดใหญ่ที่ถูกฝังอยู่ลึกลงไปในดินกว่า 20 เมตร เมื่อปีคริสตศักราช 1914 ทั้งนี้นะคะ การที่โมอายมีเพียงแค่ส่วนหัวโผล่ขึ้นมานั้น นั่นก็เป็นเพราะกระบวนการทางธรรมชาติ ที่เกิดจากการทับถมของตะกอนและหิน ผ่านระยะเวลาอันยาวนาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโมอายเหล่านี้ก็ยังคงเต็มไปด้วยปริศนาที่ยังคงต้องหาคำตอบกันต่อไป อย่างเช่นการตีความถึงสัญลักษณ์บนตัวของโมอายนั่นเองนะคะ
You do dum dum, you give me gum gum.
Yeah, okay. You know what? I have no gum gum, sorry. And my name isn't Dum Dum. My name's Larry.
No, your name Dum Dum.
น้ำในทะเลสาบที่ใสเหมือนกระจก ทะเลสาบแฟลตเฮดเป็นทะเลสาบธรรมชาติขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่นะคะในมอนทานาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาที่มีความยาวประมาณ 48 กิโลเมตร และกว้างกว่า 26 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่นะคะกว่า 500 ตารางกิโลเมตร โดยทะเลสาบแห่งนี้ขึ้นชื่อไปทั่วโลกในเรื่องของความใสของน้ำที่สามารถมองเห็นในน้ำได้ลึกถึง 20 ฟุตเลยทีเดียว ซึ่งการที่น้ำนะคะในทะเลสาบมีความใสราวกับกระจกแบบนี้ นั่นก็เป็นเพราะหลายปัจจัยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นด้วยองค์ประกอบทางธรณีวิทยาที่ประกอบไปด้วยหินแกรนิตและหินอัคนีชนิดต่างๆ ที่ไม่ก่อให้เกิดตะกอนรวมถึงน้ำที่นี่นะคะ ไม่ค่อยจะมีสารอาหาร โดยเฉพาะไนโตรเจนและฟอสฟอรัส ซึ่งช่วยลดการเจริญเติบโตของสาหร่าย เพราะสารอาหารที่มากเกินไปนะคะ ก็อาจทำให้สาหร่ายนั้นบานจนทำให้ขุ่นและน้ำใสน้อยลงนั่นเองนะคะแม้ไม่ได้ไปสัมผัสด้วยตาของตัวเอง แค่เพียงได้ดูจากคลิป ก็เหมือนได้เปิดหูเปิดตา และเปิดมุมมองในโลกอันแสนกว้างไกลแล้วนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นในยุคที่เทคโนโลยีก้าวล้ำนำสมัย เราก็สามารถที่จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆ ให้ได้ว้าวกันอยู่เสมอเลยนะคะเรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้จะนั่งรออะไรนานๆ ก็ไม่มีคำว่าเบื่อ เพราะมีตัวฆ่าเวลาอย่างอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ